ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองห้าหกแปด เดินมาจากบ้านซอยนภาศัพท์แยกสี่ เนี่ยมาที่สวนเพลินนี่ ไปคลินิกกล้วยน้ำไทย นี่ตึกบางจาก เนี่ยอาคารมาลีนนท์ เห็นยัง ช่องสาม เหงื่อออกแล้ว นี่ขายเป็นฟุตบาท ไก่ปิ้งหมูหมูย่างด้วย หมูย่างด้วยไก่ปิ้งด้วย สวนเพลินมาร์เก็ต เดินมานะวันนี้ วันที่สามสิบเอ็ดตุลาคม สองห้าหกแปด เนี่ยช่องสาม อาคารมาลีนนท์ ทาวเวอร์ นี่ อยู่ตรงข้ามเลย เดินมาเหงื่อแตกแล้วเหงื่อย้อยแล้ว เดินมาจากบ้านนะ ซอยนภาศัพท์แยกสี่ สุขุมวิทสามสิบหก นี่ทางนี้ด้านตะวันออก หันหน้าไปทางพระโขนง ตามองเห็นแล้ว เนี่ย สวนเพลินมาร์เก็ต มองเห็นลางๆมันยังไม่โฟกัส เนี่ยอยู่เยื้องกับ ไม่เยื้องอะตรงข้ามเลยเนี่ย <laughs> ตรงข้ามช่องสามเลยแหละ ตรงข้ามกันเลยอะ ตึกศิริลักษณ์ ตึกมโนรม ก๋วยเตี๋ยวเตาถ่านออนเซ็น ไม่ใส่ผงชูรส ที่นี่มีร้านอาหารอร่อยนะไก่ย่างนิตยา ต้องเข้าคิวนะไก่ย่างนิตยา อยู่ตรงเนี้ย เปิดยังวะ <laughs> ประตูนี้เปิดยังวะ มีร้านกาแฟ พันไทย ร้านกาแฟพันไทยนะ สวนเพลินมาร์เก็ต แปดโมงสิบสองนาที ฟู้ดเซ็นเตอร์ ตรงนี้กินข้าวแกง เปิดยัง เข้าได้ยัง เปิดสิบโมงอยู่อ่ะเราเข้าประตูนู้น